สายมูห้ามพลาด บอย ปกรณ์-อาร์ต พศุตม์ร่วมพิธีบวงสรวง ชูชัยบุรีศรีศิวะมหาเทพอัญมณี พระมหาศิวลึงหยกแห่งเดียวในโลก มากกว่าอลังการยิ่งใหญ่สนั่นประเทศไทยโดนใจสายมู กับพิธีบวงสรวง ชูชัยบุรีศรีศิวะมหาเทพอัญมณี พระมหาศิวลึงหยกแห่งเดียวในโลก ที่ยิ่งใหญ่และเลอค่าที่สุดในประเทศไทย จัดจบตื่นตาตื่นใจไปแล้วที่อาณาจักรชูชัยบุรีศรีอัมพวา ใกล้ตลาดน้ำอัมพวาสมุทรสงครามนำโดยเจ้าแม่เพชรพันล้านชูชัยชัยฤทธิเลิศ พร้อมเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่ตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร พระเทพวชิโรดม ณัฐเมธีสุภเสโน วัดสัมพันธวงศ์พร้อมเกจิอาจารย์ดัง9รูปทั่วฟ้าเมืองไทยทั้ง4ภาคและอาจารย์เชียงด็อกเตอร์ปัณวิทย์พิบูลธนาภิรมย์ร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้ ในงาน VVIP Exclusive มีพิธีศักดิ์สิทธิ์บูชาอารตีไฟ โดยทีมเดียวกับพราหมณ์แขกพาราณสี บินตรงจากอินเดียสู่สายธารน่านน้ำชูชัยบุรีศรีอัมพวาดาวดังพร้อมใจมา อาทิบอย ปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ อาร์ตพศุตม์บานแย้ม ดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์โดยมีปุ๋ยนิทัศน์ ด็อกเตอร์โก้ธีรศักดิ์ พันธุจริยาและบวยเชษฐวุฒิรับหน้าที่พิธีกรตลอดงาน นักร้องดัง เก่งทัชยะก็โชว์ได้สะพรึงมากๆ ดูแล้วขนลุกทั่วร่างยังมีขบวนสายมู เซเลบริตี้ ดาราไฮโซทั่วฟ้าเมืองไทยชาวอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์รวมผู้ติดตามมากกว่า 500 ล้าน 500 ล้านทางโซเชียลมีเดียเข้าร่วมพิธียิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครั้งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลยกทรัพย์เสริมดวงเด่น ให้ชีวิตธุรกิจการงานการเงินไหลสะพัด จับสิ่งใดสำเร็จเสร็จทุกประการรวยแรงรวยไว คุณชูชัยชัยฤทธิเลิศเปิดใจดังๆ ที่จัดงานมาหลายครั้งหลายปีแล้ว แต่พิธีครั้งนี้ ถือว่าจัดใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว ส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่ประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ เพราะการบูชาพระมหาศิวลึงหยกแห่งเดียวในโลกที่อยู่ในโรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวาพี่เชื่อมั่นว่า ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีและตั้งจิตบูชาให้ถูกวิธีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเราเองอยากให้ทุกคนลองมามู มาขอพรแล้วจะได้สมดั่งใจปรารถนา บอย ปกรณ์เราเห็นกันมานานแล้วว่าเรื่องของปลัดขิกอยู่กับสังคมไทยอยู่กับคนไทยมาตั้งแต่ก่อน คนส่วนหนึ่งก็บูชาขอโชคลาภกันไป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อยากปังต้องพิสูจน์เอง ต้องมาบูชาพระมหาศิวลึงหยกแห่งเดียวในโลกที่ชูชัยบุรีศรีอัมพวา อาร์ตพศุตม์ผมได้ยินชื่อเสียงความขลังความศักดิ์สิทธิ์มานานเพราะพระมหาศิวลึงหยก ที่สร้างไว้หน้ารีสอร์ทชูชัยบุรีศรีอัมพวา มานานแล้วอยากให้ทุกคนมาเจอเองมากราบไหว้บูชาเอง แล้วจะรู้เองชัดๆ จบแฟชั่นโชว์สุดตะลึงมาถึงช่วงประมูลศิวลึง3ชิ้นในโลกแพงสุด 560,000 บาท เป็นศิวลึงทองคำฝังเพชรผู้ที่ประมูลได้ไปคือบีมณัชชิชาผ่องสุวรรณา ส่วนอีก2ชิ้นที่ประมูลได้คือ คุณวีรกิจเอกอัครวิจิตรและคุณสุดายาเกษมวุฒิรัตน์สำหรับศิวลึงสัญลักษณ์แทนองค์พระศิวะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถบันดาลปาฏิหาริย์ อำนวยพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาให้ทุกสิ่งสมดั่งใจปรารถนาในส่วนของการถวายบูชาศิวลึง จะต้องบูชาด้วยดอกไม้ผ้าอย่างดีเครื่องหอมสีชาติและเครื่องบูชาต่างๆ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ FB ชูชัย The Universe https://www.facebook.com/chuchaiuniverse หรือ Line @chucollection